สวัสดีครับ อันนี้เป็นวิดีโอรีวิวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นAcer นะครับ Acer P243 นะครับ TravelMate นะฮะ ก็เป็น CPU i5 นะครับ Gen 3 ตัวนี้นะครับ RAM 4 GB ฮาร์ดดิสก์500 GB นะครับ อ่ะ มาดูกัน ตัวนี้ยังมีไดรฟ์ CD อยู่นะฮะ เนี่ย CD มีนะฮะ โอเค มีกล้องมีอะไรให้ครบนะครับ ตัวนี้สเปคถือว่าโอเคเลยนะฮะ เอาไปเรียนออนไลน์นะฮะ สบายๆ แบตใหม่ด้วยนะตัวนี้นะครับ แบตใหม่ด้วยนะครับ มาดูกัน CPU i5 นะครับ ก็ใช้งานทั่วไปนี่คือสบายๆ ลื่นๆนะฮะ แรม4 กิกนะครับ ไม่แนะนำให้เอาไปนั่งเล่นเกมนะฮะ <laughs> เล่นเกมไม่ไหวนะครับการ์ดจอ onboard นะ เดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้นะครับฮาร์ดดิสก์500 การ์ดจอเป็น Intel HD 4000 นะครับ onboard นะฮะ network ก็ตามนี้นะครับ มี Wi-Fi ในตัวเรียบร้อยนะครับ มาก็ใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับ Wi-Fi แบตเตอรี่ได้คนนานนะครับ แบตเตอรี่นะเพราะว่าตัวนี้เป็นแบตใหม่นะครับนะแบตโคตรนานแล้วฮะก็ประมาณนี้นะครับผมกล้องก็ใช้ได้เดี๋ยวเปิดให้ดูกล้องนะฮะ นี่ลงเป็น Windows 10 ไปด้วยนะกล้องไม่เห็นหน้าผมเลยว่ะมืด <laughs> มันมืด โอเคแต่ว่ากล้องใช้ได้นะครับ ถ่ายย้อนแสงอยู่นะฮะ มันเลยมืด โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ขอจบรีวิวเครื่องสั้นๆเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ